ตกเหวถอยหลังยังไงล่ะวันนี้
ก็ขับดีๆ ไม่น่ารอด สวัสดีครับทุกคนมาพบกันกับ iGstory นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาทำคลิป ตามใจแฟนหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไปทำให้เขาโกรธมา ก็เลยต้องง้อเขาด้วยการตามใจเขาหนึ่งวัน แล้ววันนี้เราจะไปเที่ยว มันเป็นห้างนะครับ เป็น เอ เค Plaza เป็นห้างคล้ายๆแบบโรงหนังก็มีนะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปกัน
เราอยู่กันที่ เอ เค Plaza เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วเขาก็จะกินของอร่อยอร่อยให้เยอะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนจ่าย หรือว่าเราจะช้อปปิ้งด้วย น่าสนใจ คนเกาหลีชอบนั่งสตาร์บัคมาก ไม่รู้มันอร่อยตรงไหน แต่เราก็กิน อยากมีเบบีไหม
<laughs> ซื้อให้ลูกไว้ซื้อให้ลูก
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เวลาได้มาเดินห้าง อะไรก็อยากได้ เป็นชะนีที่แบบโหยหาของมากเลย
<laughs>
อันนี้ก็อยากได้ อันนั้นก็อยากได้ ชีวิตนี้ไม่จบไม่สิ้น
แล้วเราจะไปที่ไหนกัน
งั้นที่แรก เขาจะเข้าอันนี้เลย
ใส่ดู อื้อหือ
เวลาไปเล่นสงกรานต์ เข้าอยู่ไหม ได้อยู่ไหม
ไม่อ่ะ
<laughs> ของกระปุกกระปิก ชอบอ่ะ อันนี้เป็นของผู้หญิง ทำไมอยากได้เหรอ
นั่นสวย
ไหนดูสิ ซื้อลอตเตอรี่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปกินของอร่อยอร่อยกันนะคะ
อยากกินอะไรคะ
อยากกินทุกอย่างที่ขวางหน้า จะกินไอศครีม
ได้
บิงซู น้ำแข็งใสกินให้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราขอตัวไปเลือกร้านอาหารก่อนนะครับ หิวจังเลย
หิวจังเลย หิว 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 โอ้โห หิวแล้วนะ เดี๋ยวจะพาก๊อตไปกินอาหารที่เขาชอบ แต่ไม่รู้ว่าก๊อตชอบหรือเปล่า นั่นก็คือ
อยากกินอาหารญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
ได้ไปสิ วันนี้เรามากินอาหารญี่ปุ่นกัน
โอ้ แซลมอนใส่โชยุ วาซาบิ
ว่า
มาเรามากินพร้อมกัน มาหนึ่งสอง
อร่อย
มาเริ่มจานที่สองกันเลย ชน ติ้ง อืม ชน
ไป
อิ่มมากตอนนี้แต่ว่า เราไปหาของหวานกิน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นโรงหนังก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้อิ่มมากของหวานยังกินไม่ได้ ไปโรงหนังกันไปหาเกมเล่น
เอาไปลงหนังทำไมไม่หาเกมเล่นไม่ดูหนังเหรอ
เอาก็ในโรงหนังมันมีเกมเล่น มีตังค์ไหม โอ้ วันนี้นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงทุกงาน นี่เราได้แลกตังค์มาเรียบร้อยแล้ว ฉันเห็นเธอนะฉันเห็นเธอนะ โอ้ยเลือดตัวจ๋ายังไม่หมดเลยอ่ะ เลือดเขาหมดแล้วอ่ะ เขาช่วยตัวจ๋าตัวจ๋าไม่ช่วยเขาเลยอ่ะ
เขาช่วยเขาช่วยตลอด
ลุ้นระทึกมาก โอ้ตัวจ๋าขับไม่เป็นอ่ะ ไม่เป็นหัว
เออทำไมต้องทำอย่างนี้เนี่ย
เขาทำไงอ่ะ
ถอยหลังสิ
เออเอออยู่ไหนอ่ะ
ถอยหลัง
ไปหลังไปไหน ขับรถถอยหลัง อยู่ตรงนี้อยู่ไหน ทำยังไง เออเออตกเหวแล้ว เออตก
ก็ขับดีๆสิ
ตกเหว
ไม่น่ารอด ถอยหลังสิ
ไหน
ไปเดินหน้านู้น
เขาไม่ขับแล้วได้ไหมนะ นะเออ ตกเหวถอยหลังยังไงล่ะวันนี้ ไปไหนเราก็ไม่รู้โอ้ยรถหิน โอ้ยเดี๋ยวอ้วกอ่ะ
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวกลับไทยเดี๋ยวเขาพาขับรถขับไปเที่ ยว
ไม่น่ารอด
รอดสิมันต้องรอด อุ้ย
ที่เราเล่นเมื่อกี้
คือแบบเหงื่อเหงื่อแตกมากเลยตอนนี้
จะเล่นอะไรต่อจ๊ะ
เขาจะคีบตุ๊กตา คิดว่าจะคีบได้ไหม
ลองดู
คิดว่าจะได้ไหมคะ อ๋อ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยเฟล เดี๋ยวเราจะ ยิงปืนแข่งกันนะคะ เราเราจะมาดูกันว่าระหว่างไอซ์กับก๊อตใครจะเก่งกว่ากัน มาเริ่มเกมนะคะ
โอ้ยสบาย ยิงมือเดียวก็ได้เนี่ยแบบเนี้ย
เย้ ชนะ
เอาใหม่เลยเมื่อกี้มันมันไม่ใช่
ชนะค่ะชนะ เจ็ดร้อยหกสิบกับหกร้อย
ไม่เมื่อกี้เป้าเขาไม่ขึ้นเอาใหม่
คนแพ้ก็คือคนแพ้ก่อนยังเข้า
เป้าเขามันไม่ขึ้นจริงๆด้วยไม่เล่นแล้ว เล่นแล้ว เป้าไม่ขึ้นไอ้กู
อ๋อ คนแพ้แล้วค่ะทุกคนเอาเป้าไม่ขึ้นเหรอ
เป้าไม่ขึ้นไง
เราต้องยิงเป้านี้อะเรายิงเป้านี้ก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ตามเขาไง
ตัวก็แพ้เขาสิ
ฮะ
ตัวก็แพ้เขาสิ
เออเดี๋ยวเขาหยอดให้ คะแนนตัวจากห้าร้อยเจ็ดสิบนะ
ไม่ใช่
นี่ข้างล่างเขาดูอยู่ นี่ห้าร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนั่นเป็นคะแนนสูงสุดของเขาที่เคยยิงมา ดูเดี๋ยวตัวดูนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบนะ อ่าหยอดให้เขาเลย
ขี้โม
เดี๋ยวตัวดูว่าคะแนนเท่าไหร่ห้าร้อยอันนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบเดี๋ยวตัวดูคะแนนที่มันขึ้นนะมันอันนั้น
ยิงไป
ไม่ต้องตัวอย่ามาเถียง
แพ้แน่เลย
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบคะแนนใหม่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบคะแนนขึ้นใหม่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเป็นคะแนนของเราเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเป็นคะแนนใหม่ของเราเป็นคะแนนที่ขึ้นสูงด้วย โอ้ย โอ้ยเหนื่อยมากเล่นเสร็จแล้วตอนนี้เริ่มหิวอีกแล้วไปเราไปกินของหวานกันต่อเถอะ รอแป๊บหนึ่งนะคะพนักงานเขากำลัง
ก็ต้องดังจะได้ยินไหมเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs>
망고 하나요. 네. 그린 티 하나요.
สั่งแล้ว
ได้แล้ว
ไปนั่งรอ ได้แล้ว
อืม
มะม่วงดอง
อร่อย
โอเค
โอเคค่ะ เหนื่อยมากๆแล้ว อิ่มด้วย สนุกด้วย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ iGstory ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ